เกม and Cut and Buy วันนี้เราก็จะ มา ทำการลงภาพคลิปเป็นของตัวเองนะครับ ก็คือ เราก็จะเอาภาพของเราลงอยู่ในคลิปของเรา ให้เหมือนกับของคนอื่นอย่างเช่น เดี๋ยวพาไปดูนะครับ กดเข้าไปที่ YouTube ก่อนขั้นแรก เดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็นนะครับ เห็นไหมเห็นยัง เนี่ย เขาก็จะมีรูปเป็นของตัวเองเห็นไหม นี่เดี๋ยวแคปรูปให้ดู เข้าไปดู อยู่หน้านี้ นี่จะเห็นใช่ไหม เขามีรูปเป็นของตัวเอง นี่ วิธีทำง่ายๆกดเข้าไปที่ YouTube ทำตามผมได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆกำลังดู กดเข้าไปในไม่ใช่ กดเข้าไปในรูปภาพตรงนี้ จะเห็นนะ มีการจัดบัญชีด้วยนี่เราต้องกดเข้าไปที่คลิปตัวเอง คลิปชื่อช่อง ชื่อว่าอะไรก็พิมพ์ตามนั้น รอสักครู่นะครับ A I เว้นวรรคสองตัวจุดนี่เสร็จแล้วก็ A O ค้นหา โอเค นี่ กดเข้าไปที่คลิปตัวเอง สมมุติใครทำคลิปแรกก็กดเข้าไปนะครับ แล้วเราก็เห็นการตั้งค่าไหม กดเข้าไปตรงนี้ การตั้งค่าช่อง โอเค นี่นะครับ นี่จะเห็นไหมมันก็จะเป็นรูปแบบนี้เลย เดี๋ยวเราก็จะทำการ อันนี้เป็นตัว A ชื่อ AI AO คือสามารถเปลี่ยนชื่อช่องได้ กดเข้าไปที่รูปภาพ เลือก จากรูปภาพของคุณหรือถ่ายรูป จะถ่ายรูปหรือเลือกรูปภาพก็ได้ อย่างเช่น ผมถ่ายรูปตัวเอง นี่นะครับ ก็ จากนี้นะครับ นี่เราก็จะ อันนี้นะครับ เลือกรูปภาพด้วยกัน นี่กดเข้าไปเลือกรูปภาพได้เลย จะเอารูปใครก็ได้ ผมจะเอารูปอะไรดีนะ เอารูปนี้แล้วกัน นี่ประมาณนี้นะ โอเคแล้วก็บันทึก นี่สักพักรอให้มันโหลดก่อนนะครับ อีกสักพักมันก็จะเปลี่ยน อัปเดตโปรไฟล์เรียบร้อยนี่ก็จะเป็นรูปนี้นะครับ ก็กดออก เข้าไปดูคลิปตัวเองใหม่อีกรอบ AI AO กดไป นี่ จะดูช่องของคุณดูไหม ไม่ต้องเข้าหัวข้อ แล้วเราก็จะกดเข้าไป เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ช้ามาก นี่สมมติว่า เขียนมันเกินไปนี่มันเห็นไหม แรกๆมันยังไม่เป็นรูปภาพเราเดี๋ยวมันก็เป็นนะครับ เดี๋ยวขอกดเข้าไปในนี้แบบนึงนะครับ นี่วิดีโอทั้งหมดของผม ถ้าสมมติว่าใครกดเข้ามา แล้วมันยังเป็นแบบนี้ให้กดเข้าไปที่วิดีโอนี้ครับ แล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยเห็นไหม นี่มีทั้งหมดเลย นี่มันก็จะเป็นคลิปแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับ โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับ กด Subscribe ด้วยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ